สวัสดีทุกคนนี่ก็อยู่กับ Ferzytong อีกเช่นเดิมทุกคนตอนนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft ไอกิจเป็นอะไรอีกแล้ววันนี้ทุกคน
ฉันไปดูอาจารย์ร่มไม้มาแกรู้จักอาจารย์ร่มไม้ไหม
อาจารย์ไม้ล่ม <laughs> อาจารย์ล่มไม้
<laughs>
อาจารย์ไม้ล่มที่ว่าลุงลังลุงลังไหมใช่ไหม
ใช่ที่เขาแบบเขาบอกว่าเป็นนักร้อง number one ของอินเดีย
อ่า <laughs> อินเดียเลยอะ
เอ๊ยจริงๆนะเว้ยมันเคยมีข่าวว่าแกไปดังที่อินเดียแบบผีรักเป็น
เอาเป็นว่า
สวัสดี
เฮ้ย
เฮ้ย
ฉันคือ
อุ๊ย
Steve
เอ้ย
<chuckles> เฮ้ย
Steve อะไรอยู่งั้นวะน่ะ
เดี๋ยว ทำไม Steve แปลกๆเอ๊ะทำไม
Steve
Steve ตัวตันจังวะไอ้ตองมาดูนี่
Steve ร่างกินแซบ
Steve Steve ร่างเทพ
Steve กินแซบ
สวัสดี สวัสดีคุณผู้หญิงกับผู้บ่าวกินแมว
เออผู้บ่าวกินแมว
<laughs> ฉันไปกินแมวตอนไหนวะเนี่ย <chuckles> เออว่าแต่เฮ้ย Steve จริงๆเหรอทำไม Steve หน้าตาแปลกๆอะ
นี่คือ Overworld พวกนายเคยเห็นฉันในตัวอย่างหนังหรือเปล่าเดี๋ยวฉันจะพาพวกนายมาเล่นตามตัวอย่างหนังอะนะดีไหม
โอ้ my god
เอ่อ
เอาดี spoil หน่อย
ได้เลย
หนังหนังนี่คือ Minecraft Movie ที่จะเข้าพรุ่งนี้เหรอตองใช่ไหม่
ใช ใช่นะฉันว่าพรุ่งนี้วันที่3
โอ้ ใช
วันนี้วันที่2อันนี้
่
ถ้านายเห็นในตัวอย่างหนังอะนะพวกนายจะเห็นว่ามันจะมีการ
เขา
MLG หรือว่าวางถังน้ำอะนะเดี๋ยวฉันจะสอนพวกนายแล้วกันว่ามันต้องทำยังไงเนาะโอเคปะ
ไอ้ตอง
หน้าแกอย่างฮา
จำตอน Happy Ghast ได้ไหมที่มันให้เรา MLG แล้วมันหลอกเราอะ
จำได้นั่นแหละเป็นอะไรที่ฉันไม่อยากจะทำเลยวะ
เราจะโดนหลอกเหมือนเดิมอีกไหมตอง
เอาละอันนี้ฉันไม่ได้มาแกล้งนะพวกเธอลองวางน้ำกันก่อนได้นะ
โอ้ เอาคนละถังคนละถัง อุ๊ยอันนี้ของจริงโอเค
พวกนายมาดูฉันก่อนนะเดี๋ยวฉันจะลองกระโดดให้ดูเอาไหม
โอ้ๆ
เออ
โอเค
มาๆเรามาขึ้นกันมาเร็ว Ferzytong
ทำไมมันอยู่แปลกๆก็ดูมันอยู่ดีโคตรจะบ้า
<chuckles> อ้วนไงแล้วก็แบบตุ้มเตี้ยมตุ้มตั้มอะตันอะ
<laughs> ไอ้กิดกันไปก่อนเลยเอ้า
อ้าวอ้าวๆๆ
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวฉันขึ้นบ่อยๆนะรอแป๊บนึง
<laughs>
<laughs>
อะไรวะน่ะทำไม
คนสอน
คุณหล่นวะน่ะ
เฮ้ย
อุ๊ยโอ้โฮ warp ได้
เอาละชอบพอดีว่าฉันเล่นมานานแล้วฉันมีแอดมินนะโทษที
<chuckles> ฉันมีแอดมิน
โอเคโอเคพวกนายเดี๋ยวฉันจะสอนง่ายๆนะข้อแรกพวกนายอ่ะจะต้องหาเล็งที่ดีๆ
เออเล็งที่ดีๆ
พวกนายดูฉันก่อนพวกนายอย่าเพิ่งทำนะเนี่ยแล้วกันถึงน้ำเอาไว้พอใกล้จะถึงพื้นพวกนายก็วางน้ำนะเหมือนในตัวอย่างหนังนายพวกนายเคยเห็นใช่ไหมอ่ะ
ตอน
อ่าฮะเคยอยู่
เอ่อ โอเค
เดี๋ยวฉันทำให้ดูนะดูแล้วจำเอาไว้นะจำเอาไว้นะใส่สมองไว้นะดูนะ
โอเค เฮ้ย อุ๊ย
<laughs>
ทำไมมันเก่งจังวะตอง
ไอ้กิจแกไปดิ
เอาละ ตานายแล้วล่ะผู้บ่าวกินแมว
ผู้บอกกิน
ลงมาได้แล้ว
เฮ้ยทำไม
แมวไปก่อนเลย
ต้องเป็นฉันจริงๆเหรอวะ
แต่อย่าบอกว่าแกเลี้ยงสโนไวท์ไว้กินน่ะ
ใช่แล้ว
เจอราดิโม
แบะ <laughs> เอาไว้ว่ามาดูฉันกันเถอะทุกคนโอ้ อะ
โอ้ยฉันผิดหวังกับพวกนายจริงๆเลยนี่พวกนายฉันบอกนะพวกนายยังไม่สมควรมาเป็นผู้เล่น
เออ
Minecraft แล้วเนี่ย
อะไรวะเนี่ยแล้วฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย <laughs> โอ้ยฉันเห็นแล้ว
เรา เออเราทำความสะอาดบ้านแล้วเออ
ฉันไป
เอาล่ะฉันจะพาพวกนายกลับไปที่เดิมนะตามฉันมาตามฉันมาเดี๋ยวฉันขอเปิดคำสั่งแอดมินแป๊บหนึ่งนะ
<laughs> โอ้ย
โอ้
หัวหาย
หายหัว
ฮะหัวหายไปไหน
ศพหัวหาย ฉันกำลังวิ่งไปที่
โอ้ my god
ไอ้กิจทำไมมันวางไม่ติดวะ โอ้ย
อ้าว
พวกนายจะรีบ
<laughs>
โดนว่า
ไปไหนวะเนี่ยพวกนายเนี่ยฮะขึ้นมา
ก็ฉันจะ
โอ๊ยเราโด
เร็ว
รู้ไม่อยู่แกก็พาฉันมา
นว่าแบบ กลัว
พวกนายยังมีถังน้ำไหมเนี่ยถ้าพวกนายทำไม่สำเร็จเราจะไม่ไปทำตามตัวอย่างหนังอันต่อไปนะตัวอย่างหนังอันต่อไปรู้สึกว่าจะเป็น น่าจะใช้ปีก Elytra พวกนายเคยใช้หรือเปล่าปีก Elytra เนี่ย
ยังเลย
เออเราเคยแต่บินใน mod อะใช่ไหม
ใช่เราเคยเล่นในเฟียในฟอร์
นี่ เอาเวลาพวกนายต้องทำให้สำเร็จนะถ้าทำไม่สำเร็จฉันบอกเลยว่าฉันโกรธมากเลยเพราะฉันเป็น Steve ใน Minecraft อะนะ
ไอ้กิจเราจะทำได้ป่าวะเนี่ย
อะไรวะโด นบังคับให้ทำแล้วยังจะมาโกรธกันอีก
แล้วนี่มันสตีฟ
เฮ้ยมันคิดในแง่ดีที่มันเป็นการสอนนะถ้าพวกนายเล่น
ยักษ์ใหญ่
Survivor แล้วพวกนายต้องตายเนี่ยเห็นไหม มันจะเป็นวิธีการเอาตัวรอดที่ดีมากฉันจะบอกไว้ให้
นี่ฉันต้องคนแรกอีกแล้วสินะ
เอางี้ออกก่อนเดี๋ยวฉันจะสอนทริคเดี๋ยวฉันจะสอนทริคเพิ่มเติมแล้วกัน
<laughs> ไปเลยไปเลยเดินไปก่อนเลย เอ้า
<laughs>
ไอ้กิจเป็นไรอ่ะ
โอ๊ยทำไมวะนายรู้จักกดชิปหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ไอ้กิจแกทำอะไรของแกเนี่ย
<laughs> โอ๊ยร่วงในถาม
ปุ๊บเอ้ยเห็นไหมวางไม่ได้อ่ะ ฉันพยายามแล้วเพื่อน
อาๆๆมานี่มานี่เดี๋ยวฉันสอนอะไรให้ดูแล้วกันนี่เป็นทริคของฉันเองนะ
เออฮะ ฉัน
รู้จักฟางข้าวหรือเปล่าเห็นเปล่าฟางข้าวเนี่ย
รู้ จักสิ
เออเดี๋ยวฉันทำให้ดูนะเนี่ยดูไว้ดูไว้
อ้าว อ้าวอ้าว
ทำไมอะ
ตายดิ
เกิดอะไร <laughs> ทริก <chuckles> คน
ไอ้กิจฉันมีอีกทิคนึงแบบถ้าเราไม่เทอย่างนั้นเราก็ทำอย่างนี้แล้วก็ไหลลงไป
เออ
มันไม่ใช่ทริกเว้ยมันต้องทำตามตัวอย่างหนังเฮ้ย
<laughs>
ทำไมต้องทำเรื่องง่ายๆให้เป็นเรื่องยากวะ <chuckles>
เอางี้แล้วกันเดี๋ยว
โอ๊ยฉันขอโทษไอ้กิจฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจฉันจะ
<laughs>
เฮ้ยเอางี้แล้วกันเดี๋ยวฉันไปทำตามตัวอย่างต่อไปดีกว่าฉันว่าเราอนุโลมพวกนายได้นะ
โอ้
เออ
งั้นเราไม่มีชีวิตรอดฉันอยากลองอีกรอบนึงอ่ะ
เออลองดิ Percy
ปุ๊บทำไมอ่ะฉันก็วางแล้วมันไม่ทันอ่ะ มันเป็นเพราะอะไรอ่ะ
ไม่นะเราจะกากกันเกินไปอะเออ
เอาไอ้กิจแกออกจากเกมทำไมวะเพื่อน
อ้าว ไม่ฉันหลุดเดี๋ยวฉันเข้าไปใหม่นะเพื่อน
<laughs>
อ๋อต่อไปเป็น Elytra นะเนี่ยฝากให้เพื่อนเธอด้วยนะเนี่ย
เพื่อนไม่อยู่ เพื่อนไม่อยู่
ฉัน
ฉันบอกให้ฝากให้เพื่อนไงไม่อยู่เดี๋ยวมัน
เดี๋ยวเพื่อนก็มาแล้วนี่ไง
ก็มาไง
เอาไอ้กิจ
ฉันเข้ามาแล้ว
ทำไมฉัน
เอาละวิธีบินดูฉันเอาไว้นะเจ้าหญิง
รู้ฉันรู้ฉันรู้ฉันรู้
นี่ดู
แหมทำเหมือนเราไม่เคยบินน่ะ
เออ
เห็นไหมใครๆก็บินได้ไม่ได้ยาก
โอ้
แล้วเธอจะลงจอดได้เหมือนฉันหรือเปล่าอ่ะ
ซะหน่อย ได้ดิทำไมจะไม่ได้อ่ะ นี่ไง ปึ๊บ
โอ้ยแล้วว่าเธอมีประสบการณ์ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ฉันเคยเล่นมาก่อน
แล้วมันบินแข่งกับฉันเปล่าแล้วทำไมเพื่อนเธอเป็นอะไรเนี่ยฮะ
เฮ้ยอย่าตีอย่าตี
เอ้ยเอ้ยอย่าเพื่อนมันจะค้างอยู่อะ
ให้ฉันใส่ปีกอยู่ไง
ไหนอ่ะไหนลองบินหน่อยสิไหนไอ้นายผู้บ่าวกินแมว
<laughs> กับตกกับตก
เพื่อนนายบินไม่ได้เรื่องเลยจะบอกให้แล้วมันจะหม่งภูเขาแน่นอนอะอย่างเงี้ย
เฮ้ยมันก็แค่แบบว่าเราไม่ได้บินนานไงเราต้องแบบนักบินไม่ได้บินนานก็ต้องฝึกฝีมือใช่ไหม ต้องขัดสนิมอะ
นี
อืมแต่ว่าพวกนายนี่เก่งนะเนี่ยเขาว่าพวกนายเก่งเลยพวกนายนี่แบบ
่
ฉันว่าพวกนายต้องไปดู Minecraft The Movie แน่เลยพรุ่งนี้ใช่ไหมถ้าฉันเดาเนี่ยฮะ
ฉันไม่ไปอ่ะ
เออใช่
อ้าว
อ้าว แล้วไหนนัดกันว่าจะไป
อะไรวะ <laughs>
<chuckles> แล้วไหนนัดกันว่าจะไปอะ
แกไม่รู้สินะว่าฉันจะบิดอ่ะ
โอ้ไอ้ Percy เอ๊ยยอด
เดี๋ยวถ้านายสัญญาถ้าเธอสัญญากับเพื่อนๆแล้วเธอก็ต้องไปนะห้ามบิดเด็ดขาดนะ
เออเรามีบทเรียนที่3ไหมอ่ะต้องทำอะไรอ่ะ
บทเรียนที่สามเหรอ ฉันให้พวกนายเลือกแล้วกันระหว่าง
มีอะไรมีซอมบี้ขี่ไก่ <chuckles>
พวกนายอยากสู้กับซอมบี้ขี่ไก่เหรอ
ซอมบี้ขี่ไก่ได้ด้วยเหรอ
อะ นั่นสิ
ฉันว่ามันไม่มีจริงหรอกนะฉันว่ามันคงจะหายากอ่ะฉันว่าฉันไม่แคร์แล้วกันเดี๋ยวฉันท้านายไปหมู่บ้านวิลเลจเจอร์ดีกว่านะดีไหม
เออๆดีๆๆเพราะว่าตอนนี้มันใกล้จะมืดแล้วใช่ไหม Percy
โอ้มันพระอาทิตย์ตกดินแล้วอ่ะ
เอาเวลามันอยู่ไปห่างไป2,000กว่าบล็อกนะพวกนายสนใจจะตามฉันมาไหม
ไปดิไหน
ไป
เดี๋ยวฉันขอหาทิศแป๊บ
จัดไป
ไปทางทิศไหนทิศเหนือทิศใต้
นึงนะ ฉันหลงทิศ
ออกตก
รอแป๊บนึงครับรอแป๊บนึงครับ
ฉันอยากรู้ว่าถ้าฉันกระโดดตรงนี้ระวังมันจะได้ไหมโอ้ไม่
ตามฉันมาเลยตามฉันมา
โอ้
โอ้
รีบไปกันเถอะ Percy Percy ทันไหมเนี่ย
ทันดิเพื่อน
โอ้ฉันเห็นมัน
หวังว่าพวกนายจะพอนะ
ทำไมฉันไม่เห็นว่า Steve มันบินน่ะฉันเห็นว่ามันลอยกลางอากาศอะมันไม่ใช่ปีกด้วยซ้ำอะ
จริงเหรอ ไม่ใช่ปีกอะไรของมันวะเนี่ย
<chuckles> อะไรวะเนี่ย
สตีฟยุคใหม่
Steve กลายเป็นพระเจ้าอะ
เฮ้ยฉันเห็นมีคนดำอยู่ข้างล่าง
คนดำ What the fuck
รีบๆตามมาดิอย่าเสียเวลาได้ไหมอะฮะ
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ ทำไมมันไกลซะเหลือเกินอะ
ไหนวะ
แมป
นี่พวกนายเห็นปลาวาฬหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยว Minecraft ก็จะอัปเดตปลาวาฬเข้ามานะฉันจะบอกให้
อัพเป็นอะไรอะ
ไม่ใช่มันมีไม่ใช่มันมีอยู่แล้วเหรอ
ไม่มีนี่นายเคยเล่น Minecraft หรือเปล่าเนี่ยผู้บ่าวกินแมว
เฮ้ย สตีฟไม่เห็นบินเลย
ฉันบอกแล้วมันไม่ได้ใส่ปีกมันเป็นแฮก
ฉันกำลังบินอยู่นะ
เอาเหรอ
ฉันแค่ตัวอ้วนเกินไปฉันขอโทษด้วย
ทำไมมันไกลเหลือเกินนี่มันมีแต่ทะเลสาบอันดามัน
<chuckles>
เอ้ยหมู่บ้านมันก็ห่างไกลอย่างนี้แหละเพราะว่าเดี๋ยวพวกพิกซอมบี้มันจะมาบุกไง
โหไกลมากไอ้กิจอยู่ไหนวะ
อยู่ข้างหลังแกไงเพื่อน
ฉันจะดิ่งลงทะเลไปเลย
ฉันเจอเรือแล้วแต่ฉันยังไม่เจอหมู่บ้าน
เอาละทีนี้ไปทางขวา
ไปทางขวาอุ้ยตรงนั้นตึกอะไรอ่ะสวยอ่ะ
พวกนายยังตามฉันมาอยู่ไหมเนี่ย
เหมือนตึกโรงเรียนเลย
อะไรวะ โอ้อพาร์ตเมนต์
นี่ minecraft เว้ยไม่มีโรงเรียนเธอเคยเล่น minecraft หรือเปล่าวะเนี่ย
โอ้เคยสิก็เล่นอยู่นี่ไง
ผู้สาว สาวตาขาว นี่ไงมาถึงหมู่บ้านแล้วนะ
นี่มันคือหมู่บ้านอะไรเนี่ย
หมู่บ้านโคโนฮะ
ฮะ
หมู่บ้านอูกามนุษย์ป่ากินคน
เอางี้ถ้าให้เหมือน Minecraft The Movie ฉันจะต้องเสกเจ้าพวกพิกซอมบี้นั้นมานะเดี๋ยวฉันจะให้อุปกรณ์ต่อสู้กับพวกเธอแล้วกัน
โอ้
เอาคุณลุงได้แล้วเหรอคุณลุง
ไปเอาไปแจกเพื่อนด้วย
คุณลุง Steve
ฉันจะเสกภายในอีก10 วินะ ฉันไม่แคร์ว่าเพื่อนเพื่อนนายจะรอหรือเพื่อนนายจะอยากจะกินอะไร
วัด 10 วิเหรอ
<laughs> ไอ้กิด
วิเหรอ
เอา
โอ้ยมันชักจะรวดมันรวดเร็วเกินไปไหมครับลุง
เอามีโล่ด้วยเพื่อนเอาโล่ไป
ไม่นะโลก
เค แกต้องถอดปีกก่อนแกถึงจะใส่เสื้อได้
นี่ไงเพื่อน
ไหนวะ
มาเรา <chuckles> เราพร้อมแล้วหรือเปล่าเรายังไม่พร้อมแต่ว่าเราก็ต้อง
พิกซอมบี้มีไม่รู้มีไหมแต่ซอมบี้มีแน่นอน
เชี่ย
แล้วโอ้เสียงเรือ
โอ้โอ้
โอ้
โอ้ต้อง
ยเฮ้ยพิกซอมบี้มีในโลกนี้ได้ด้วยเหรอวะ
เยอะมากเยอะเกินไปแล้ว เฮ้ยสู้มันต้อง
เฮ้ย
เพื่อโลกแห่ง Minecraft โอ้ยตีแรงจังวะ
อ้าไอ้กิด
โลกแห่ง Minecraft
มันตีแรงสุดโอ้ยเดี๋ยวมันมาด้านหลังมันมาด้านหลังวิ่งดิเพื่อนวิ่งดิเอวิ่งดิ
โอ้ยโอ้โอ้โว้โว้
พวกนายต้อง
ไอ้
อะไรวะเนี่ย
ต่อสู้แล้วนายไม่สู้ฉันบอกเลย
ฉันลงหลุมไปแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พวกนายต้องปกป้อง
ว้า
อ้า
หมู่บ้านนี้
อ้า ซอมบี้ถือขวาน
<chuckles> มันเยอะเกินไป
มันเยอะเกินทำไมไม่ใช่หิวเลือดเร็วๆดูวะ มัน target ใครอะ
มันเยอะเกินไปอะ ฉันทำไมฉันค้างตลอดเลยพักหลังๆเนี่ยเฮ้ยแล้วฉันมาเกิดในดงมัน
<laughs> ไอ้แกตายแล้วเหรอไอ้กิจ
ฉันไม่รู้ว่าฉันกำลังเกิดมาแต่ตอนนี้มันกระตุกมาก
โอ้ยฉันได้ยินเสียงมันเยอะมากอะ
โอ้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 มันตามฉันอยู่
โหข้างล่างโคตรเยอะโดนโกเลมตีโอ้โหไอ้กิจ
โอ้โอ้โอ้ โอ้อ้าวอ้าวอ้าว
<laughs> ไอ้กิจล่อมันลงหลุมแล้วเพื่อนโอ้ย
ฉันจะช่วยเองฉันจะช่วยเอง
เอลช่วยด้วย
โอ้ยมันมีโรค
ฉันจะช่วยเอง
ลูก
ฉันจะช่วยเอง
<chuckles> จะตายแล้ว
ฉัน โกรธเกลียดลูกมันเหรอ
ฉันกำลังช่วยเธออยู่นะสาวน้อยผู้สาวกินหมา
ผู้สาวกินหมาอะไรวะ
<laughs>
โหไอ้กิจ
ฉันจะช่วยนายเองผู้บ่าวกินแมว
โอ้ โห
โอ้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 ยโอ้ย
มันตามไอ้กิจอะ
มันเยอะมากอ่ะ
โอ้โหโคตรเยอะ
ฉันกำลังช่วยนายอยู่
โอ้ยช่วยอะไรวะเนี่ย <chuckles>
ช่วยยิงโอ้ยโอ้ยไอ้ลุงลุงเฮงซวยลุง Steve
ทำไมพวกนายถึงมาขวางทางปืนวะ
<chuckles> กูยังไม่ทันได้เดินมันยิงกูตายเลย <laughs> เออ
<laughs>
ฉันว่ามัน
ลุง
อ้าว
เยอะเกินไปแล้วผู้สาวกินหมาฉันว่าฉันควรจะใช้พวกTNT
อ้า
อะนะ
เอ้ยแต่ถ้านายใช้ TNT หมู่บ้านนี่ก็จะพังนะเว้ย
ลุง โอ้ยตายเลย
ถ้างั้นฉันไม่ใช้แล้ว
เล่นมาตั้งนานไม่ตาย
ฉันใช้ปืนแทนแล้วกัน
โอ้โห
โอ้โอ้เกลี้ยงเลยเกลี้ยงเลย
เฮ้ยโชคดีที่ Minecraft
มันทำอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
โอ
อัปเดตปืน้เข้ามาเนี่ยฉันก็เลย เฮ้ยง่ายหน่อยนะ
โอ้
โอ้โหมันใช้ปืน
ถือว่าพวกนายทำภารกิจสำเร็จนะแต่ว่าถ้าไม่มีฉันพวกนายก็ทำไม่สำเร็จเอาเป็นว่าพวกนายก็เหมือนตัวละครใน Minecraft Movie อะนะแต่ว่าคงไม่เก่งเท่าฉันหรอกเพราะฉันเป็นพระเอกใช่ไหมล่ะฉันเป็นสตีฟ
อ้าว
ใครจะไปรู้ในหนังคุณอาจจะตายตอนจบก็ได้นะ
เอ้ยฉันไม่ตายฉัน
<laughs>
<chuckles>
เป็น Steve เว้ยเออ Steve ไม่มีวันตาย
แต่ฉันเห็นโปสเตอร์หลักมันคือ creeper นะเว้ย
<chuckles>
Creeper ไม่ใช่พระเอกเว้ยมันเป็น
<laughs>
เหมือนเขาเรียกว่าเอเลี่ยนที่ระเบิดได้ต่างหากเธอไม่รู้จักหรอก Creeper อะอีกอย่าง Creeper อะเป็นแฟนฉันเองอยากจะบอกให้
creeper มันน่ารักที่สุด ฮะ
<laughs> Creeper เป็นแฟนกันเอง
ฮะ
<laughs>
ฉัน
โอ้
เอาล่ะนั่นตัวอย่างหนังสุดท้ายแล้วเดี๋ยวพวกนายจะได้ไปได้แล้วนะโอเค
ฉันรู้สึกว่าเขา
นี่ นี่ Ender Pearl พวกนายต้อง
มีปัญหา
อ่ะฮะ
ฝึกใช้ Ender Pearl พวกนายใช้เป็นหรือเปล่ารู้เปล่ามันใช้ยังไงอะ
เป็นสิ
พวกนายแค่เล็งใช่ไหมแล้วก็ปาไปเห็นเปล่าเนี่ยมันก็
เป็น
warp ไปให้นะเห็นไหม
อ่ะฮะ
โอ้
เขาทำ
เนี่ยฉันอยากให้พวกนายเล็งไปตรงนู่นแล้วก็ปาไปเลยนะ
ตรงนู่นตรงไกลๆนู่นอะนะ
ตรง นู้นน่ะนะ
เอาว่าทางทิศนั้นน่ะเล็งไปเลยแล้วก็ปาไปนี่เดี๋ยวฉันทำให้ดูนี่เอออย่างนั้นแหละเก่งมากเก่งมากนโปะ
เออ
แล้วไปทำไมอ่ะ
ว่า เออเราจะ
แล้วทำไมเราไม่บินมา
เรามาลง
ไม่มาทางนี้ก็คือหมายถึงแบบว่าออกจากหมู่บ้านฉันไปนะโอเคไปไกลๆได้แล้ว
เอาเป็นว่าเรามีปีกเราบินกันไปเถอะกิจเราได้โดนขับไล่ออกไปจาก
อันนี้มันไล่เราใช่ไหมเนี่ย
ใช่ไงเพื่อนไงเพิ่งรู้ว่าใส่ปีกแล้วไปกันเถอะแต่
<laughs>
ข้างหน้านั้น
ไป
ไปแล้วไปแล้ว
มัน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ข้างหน้าข้างหน้ามีอีกหมู่บ้านหนึ่งไปหมู่บ้านข้างหน้ากันเถอะไปอาศัยอยู่หมู่บ้านข้างหน้าสวยกว่าดีกว่าด้วย
เออไปอยู่อพาร์ตเมนต์ดีกว่าโถ่เอ้ยไอ้ Steve เวรเอ้ย
ฉันมาอยู่หมู่บ้านข้างหน้าแล้ว